มาและจ้า แปลเพลงของน้องลิซ่านะคะ นี่แอบคิดว่าเพลงนี้จะต้องถูกร้องบนเวที Victoria's Secret แน่นอนมันแอบมีความแบบหวานหวานมีความแบบชะนีชะใจ เออดิฉันก็รีบตื่นมานั่งรอฟังเพลงเต็มของน้องเลยแต่เจ็ดโมงนะคะ วันนี้ไม่ใช่แค่มาฟังเพลง React อย่างเดียวนะจ๊ะ เราจะมีแปลด้วยจ้ะซึ่งแบบเพลงน่ารักมากแบบ รักเอ่ยเตยหอมสุดๆนะคะ ฟังแล้วแบบเขิน แฟนเขาเราเขินนะคะอ่ะถ้างั้นนะคะ ก่อนไปเดี๋ยวอย่าลืมกด subscribe ให้พี่ตาหน่อยนะคะ บางคนติดตามกันมาตั้งนานมาก ตั้งแต่ดูคอนเทนต์ beauty ดูคอนเทนต์แปลเพลง ดูคอนเทนต์แปล อาร์ โอ วี นะคะ อาจจะลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ กดให้หน่อยนะ กดแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นง่ายมากๆเลยไม่เสียตังค์ไม่เสียเวลาเป็นการ support creator กันนะคะ กดให้หน่อยนะ ใครกดเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะ เสร็จแล้วเราไปดูแปลเพลงกันค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
Ooh la la la. Ooh la la la. I'ma need to hear you say it out loud.
อูลาลาลา <laughs> นี่รู้สึกว่าคำว่าแบบอูลาลาอะไรเงี้ยมันจะอยู่อยู่คู่กับพวกวงการเพลงวงการฮอลลีวูดอะไรแบบนี้มากนะคะ I'ma need to hear you say it out loud นะคะ ฉันอยากได้ยินเธอพูดออกมาดังๆ
Cause I love it when my name slips out your mouth.
Because I love it when my name slips out your mouth เพราะว่าฉันชอบอะเวลาที่แบบชื่อฉันนะมันเอ่ยออกมาจากปากเธอเนี่ยเป็นการต่อจากประโยคแรกที่เขาบอกว่าอยากได้ยินเธอพูดออกมาดังๆพูดอะไรพูดชื่อฉัน
Say la, listen, love me, la, listen, love me.
ที่เอ่ยออกมาจากปากเธอ
Love it when your eyes caress my body.
Love it when your eyes caress my body ชอบเวลาที่สายตาเธอลูบไล้เรือนร่างของฉัน ไม่ใช่เป็นการแบบเอาสายตาเอาตาไปถูจริงๆนะ แต่หมายถึงว่าเวลาที่เธอแบบมองเรือนร่างของฉัน มองตัวของฉัน เขาก็เอามาแบบใช้คำว่าลูบไล้เหมือนแบบมองอะไรอย่างนี้ เขิน
Right before you lace your kisses on me.
Right before you lace your kisses on me ก่อนที่เธอจะประทับรอยจูบไว้บนตัวฉัน รอยจูบแค่ไม่ไม่ใช่แค่หนึ่งนะ หลายๆ รอยจูบแบบพรมจูบแบบ แฟนเขาเราเขิน
Green eye French boy got me tripping.
Green Eye French boy got me tripping หนุ่มฝรั่งเศสในตาสีเขียวทำให้ฉันหลงไหลแบบ โอ๊ย
Your skin Is always soft.
How your skin is always soft สัมผัสอันนุ่มเนียนของผิวเธอ ประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ สังเกตดูถึงแม้ว่าจะขึ้นต้นด้วย how นะ แต่ว่าแบบประโยคคำถามมันต้องตามด้วยอะไร verb ถูกไหมอ่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ประโยคคำถามเป็นประโยคแบบสัมผัสอันนุ่มเนียนของเธอเป็นประโยคบอกเล่านะจ๊ะ
How your kisses always hit.
อันนี้ก็ไม่ใช่ประโยคคำถามเหมือนกันนะคะ How your kisses always hit รสจูบของเธออ่ะมันซาบซ่านเสมอ
How you know just where to.
How you know just where to ที่เธอรู้ดีว่าแบบต้องประทับมันที่ไหนมันเป็นประโยคที่ต่อกันว่าจากรสจูบมันซาบซ่านของเธออะที่เธอรู้ว่าว่าต้องแบบจูบที่ตรงไหนประทับที่ตรงไหน คือไม่ได้มี moment เขินกับเพลงมานานมากแล้วอะ feeling แบบสาวแก่อะมันมันไม่ได้เขินกับเพลงมานานมากแต่มาเขินกับเพลงนี้
Green eyed French boy got me tripping
หนุ่มฝรั่งเศสในตาสีเขียวที่ทำให้ฉันหลงไหล
on that accent of your lips.
On that accent of your lips สำเนียงนั้นที่เอ่ยจากปากของเธอ
How your tongue do all those tricks.
How your tongue do all those tricks อันนี้เป็นประโยคคำถามละ ถึงแม้ว่า verb จะไม่ได้ต่อจาก how แต่ว่าเขามีอะไรคะ มี question mark ที่ท้ายประโยค ลิ้นของเธอออกลีลาแบบนั้นได้ยังไงกัน โอ้ยจะบ้าตาย โอ้ยเขิน <laughs> อันนี้ก็คือแบบลิ้นของเธอที่แบบออกสำเนียงแบบนั้นมาได้ยังไงกัน คือแบบทำได้ยังไง มันสำเนียงมันเป็นอะไรที่แบบเลิศอะหรือว่าถ้าเซลล์ๆหน่อยก็คือแบบลิ้นของเธอมันแบบมันเก่งขนาดนั้นได้ยังไงกัน
How you know just where to.
How you know just where to where มันคือ where to นะ แต่เวลาเราพูดรวบๆมันก็จะเป็น where to where to where to ที่เธอรู้ว่าต้องทำยังไงที่ไหนก็หมายถึงว่าจูบอะจูบของเธอลิ้นของเธออะที่แบบมันเลิศอะเธอรู้ว่าว่ามันต้องทำอะไรยังไงที่ไหนถูกที่ถูกทางจังเลย
Kiss me under the Paris twilight.
Kiss me under the Paris twilight จุมพิตฉันใต้แสงสนธยาในปารีสคำว่า twilight มันสามารถเป็นเหมือนแบบแสงตอนเช้าก็ได้นะ เหมือนรุ่งอรุณก็ได้ หรือว่าเป็นแสงแบบที่พระอาทิตย์มันกำลังตก เป็นสลัวสลัวสนธยาก็ได้ แต่ไอตาคิดว่าบริบทนี้น่าจะหมายถึงสนธยา เพราะว่าตอนเช้ามันก็เช้ามากเนาะ มันก็แบบเช้าตรู่เลย คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเย็นแบบโพล้เพล้มากกว่า
Kiss me out on the moonlit floor.
Kiss me out on the moonlit floor จุมพิตฉันใต้แสงจันทรา Moonlit floor ก็คือแบบพื้นที่ที่มันมีแสงจันทร์สาดส่องลงมา ก็คืออยู่ใต้แสงจันทรานั่นเองนะคะ หลายๆคนก็คงพอจะทราบแล้วว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นการเอิ่มมันไม่ใช่ sample อะวิธีที่เขาใช้ทำเพลงนี้มันเป็นการอะไรสักอย่างแต่ไปอ่านมาเพลงเก่าเพลง Kiss Me นะคะ ก็ก็ <laughs> ไปหาอ่านเอา
Kiss me under the Paris twilight.
อืม จุมพิตฉันใต้แสงสนธยาในปารีส
So kiss me.
So kiss me จุมพิตฉัน เป็นกับประโยคแบบกึ่งกึ่งคำสั่งว่า มาจุบฉันสิ
You fit in the whip to the flight to the sky, never down, baby, check my stats.
Cupid in the way to the flight to the sky เออ Cupid ก็คือแบบชุดน่ารักน่ารักของฉันนะ ตอนกำลังจะไปบนท้องฟ้า อันนี้ก็คิดว่าอาจจะเป็นเหมือนแบบ ฉันแต่งตัวน่ารักน่ารักกำลังจะไปบินล้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะ ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าน้องจะพูดพูดบ่อยเรื่องแบบเรื่องแฟชั่น เรื่องการบินไปนู่นไปนี่ไปที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Never down baby check my stats ก็คือไม่มีวันจมหรอกที่รัก ฉันว่าฉันใส่ชุดน่ารักเนี่ยฉันไม่จมไม่จมฉันแบบดูดีอยู่เสมอนะคะ เช็คสถิติฉันได้ก็คือเออไม่มีวันจมไม่ตาว่าอาจจะหมายถึงแบบที่ฉันใส่ชุดน่ารักน่ารักฉันดูแบบฉันดูดีอ่ะฉันดูไม่จมอีกในหนึ่งก็คือเหมือนแบบความดังของฉันนะมันไม่ไม่จมอ่ะเธอไปเช็คสถิติได้เลยแบบที่ผ่านๆมามันปังมันเปรี้ยงตลอด
Truth is I wasn't trying to meet nobody, baby, I was there to get my bag.
Truth is I wasn't trying to meet anybody ความจริงแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ได้พยายามจะตามหาความรักหรอก ไม่ได้แบบพยายามจะไปแบบตามหาใคร ไม่ได้มองหาเลยเรื่องความรักเหมือนดาราแบบให้สัมภาษณ์
โอ้ช่วงนี้ก็โฟกัสที่งานนะคะไม่ได้มองหาเลย
Baby I was gonna get my bag เออ ก็คือที่รักฉันก็แค่ทำงานหาเงิน get my bag ไม่ได้หมายถึงว่าหยิบกระเป๋านะคะ bag ที่นี่หมายถึงเงินถุงเงินถังเขาก็บอกว่าแบบคือฉันน่ะไม่ได้แบบมองหาความรักหรอก คือจริงๆแล้วฉันน่ะไม่ได้มองหาแฟนมองหาอะไรหรอก ฉันก็แค่ทำงานหาเงินก็คือน่าจะเป็นการบอกแบบว่าก่อนที่ฉันจะเจอเธอนะ
But when I saw you, I was like, I like that.
But when I saw you I was I like that แต่เมื่อฉันได้เห็นเธอ ฉันก็แบบชอบเลย คือไม่ได้ตั้งใจว่าแบบจะมองหาใคร แต่แบบเหมือนแบบเป็นรักแรกพบ love at first sight เลย
Wasn't trying to break, baby, I fall back.
Wasn't trying to break baby I fought back แล้วฉันก็แบบไม่ได้พยายามจะหยุดด้วย ก็แบบสู้กลับเลยบาสิเจอปุ๊บรักแรกพบฉันก็สู้กลับเลย
หรือว่าอันนี้จะเป็นเรื่องจริงของโมเมนต์ที่เขาเจอกันหรอ
When I heard you say bonjour, baby, I was like, damn.
But when I heard you say
Bonjour baby.
แต่เมื่อฉันได้ยินเธอกล่าวว่า
สวัสดีครับที่รัก
I was like damn ฉันก็แบบ โอ้ยคือใจมันเหลวเป๋วไปหมดเลย เพราะฉะนั้นหนุ่มฝรั่งเศสอย่าหาไป bonjour bébé กับใครนะคะ มันมันเหลวเป๋วเลย
Green eye French boy got me tripping. All your skin is always soft.
หนุ่มฝรั่งเศสในตาสีเขียวทำให้ฉันหลงไหลสัมผัสอันนุ่มเนียนของผิวเธอ
How your kisses always hit, how you know just where to.
รสจูบของเธอซาบซ่านเสมอ ที่เธอรู้ดีว่าต้องประทับมันที่ไหน
Green eye French boy got me Tripping on that accent of your lips.
หนุ่มฝรั่งเศสในตาสีเขียวทำให้ฉันหลงไหล สำเนียงนั้นที่เอ่ยจากปากของเธอ
How your tongue do all those tricks, how you know so sweeter.
ลิ้นของเธอออกลีลาแบบนั้นได้ยังไงกันที่เธอรู้ว่าต้องทำยังไงที่ไหน
Kiss me under the Paris twilight.
จุมพิตฉันใต้แสงสนธยาในปารีส
Kiss me out on the moonlit floor.
จุมพิตฉันใต้แสงจันทรา
Kiss me under the Paris twilight.
จุมพิตฉันใต้แสงสนธยาในปารีส
So kiss me.
So kiss me จุมพิตฉัน
Ooh, them French boys got me tripping. Ooh la la la. Ooh, them French boys got me tripping.
ท่อนนี้ก็อู้ them French boys got me tripping เหมือนแบบอ๋อหนุ่มหนุ่มฝรั่งเศสนี่มันร้ายจริงๆเลยอะอะไรไม่ได้หมายความว่าน้องแบบไปเดทหนุ่มฝรั่งเศสมาเยอะมาแยะแต่เหมือนแบบ feel แบบอะสมมติเราคุยกับหนุ่มคนเนี้ยหนุ่มหนุ่มฝรั่งเศสแล้วเราก็แบบ
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่ามันจะแบบมันจะลดขนาดนี้
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะร้ายมันจะทำให้ฉันแบบอะไรขนาดนี้ก็เหมือนเป็นการคำกล่าวลอยๆว่าแบบหนุ่มหนุ่มฝรั่งเศสนี่มันร้ายขนาดนี้นี่เองหรออะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ทันตั้งตัวเลย
Kiss me under the Paris twilight.
จุมพิตฉันใต้แสงสนธยาในปารีส
Kiss me out on the moonlit floor.
จุมพิตฉันใต้แสงจันทรา
Kiss me under the Paris twilight.
จุมพิตฉันใต้แสงสนธยาในปารีส
So kiss me.
So kiss me จุมพิตฉันอยากให้เพลงนี้มี เอ็ม วี อ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะมี เอ็ม วี ด้วยซ้ำ อยากเห็นน้องในความแบบน่ารักน่ารักหวานหวานลูกหลาวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ตอนที่แบบได้ยินดูข่าวว่าแบบเฮ้ยคือมีเพลงนี้อะดิฉันก็ฟังแล้วแบบถึงแม้ว่าจะฟังไปแค่บางท่อนก็เหอะ อุ๊ยน่ารักอ่ะ เอ็นดูอ่ะ คือแบบความโรแมนติกความโรแมนใจเนาะ เมื่อไหร่จะมี เอ็ม วี ล่ะ มีหน่อยเถอะฟังแล้วเขินขนาดนี้ มี เอ็ม วี นะดิฉันก็คงแบบตัวบิดตัวหมุนแบบอะไรแบบนั้นเลยนะคะ แล้วมันก็แอบ feel feel แบบปลายปีแล้วบรรยากาศมันได้ความโรแมนติกใกล้ๆความคริสต์มาสแล้วมันรู้สึกว่าต้องมีนิดนึงนะคะสำหรับเพลงใต้แสงจันทร์ดิฉันตั้งชื่อให้เลยนะคะ Moonlit Floor นะคะก็คือใต้แสงจันทร์ by นางสาวลิซ่านั่นเองค่ะอ่ะพี่ตาก็มาแปลให้ฟังกันแล้วชื่นชอบกันไหมหวังว่าจะเคลียร์หวังว่าจะแบบเป๊ะจริงๆเพลงนี้ไม่ได้ยากมากนะคะแต่ก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆอธิบายแบบขยายความกันให้ชัวร์ว่าอันนี้แปลว่าอย่างนี้นี้นะแล้วก็จะบอกว่าเนื้อเพลงที่ปล่อยออกมาตามเน็ตเนี่ยไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์นะคะอันนี้พี่ตาเอาเนื้อเพลงมาจากใน ลาวเลยในของค่ายใต้เพลงอันนี้ของเขาเลยนะคะ ก็ make sure ได้ว่ามันถูกต้องแน่นอนนะคะ ดิฉันไม่ได้ไปยกหรือว่านั่งฟังแล้วเดาสุ่มเอง <laughs> ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็กดไลค์ก็ได้นะคะ <laughs> จะชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์ก็ได้ ใครยังไม่ได้กด subscribe กันก็กด subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย อืม
If you wanna be loved, just be yourself.
เดี๋ยววีคหน้าก็มีเพลงใหม่เจนนี่มาแล้ว แปลดีไหมนะ จะมีใครอยากดูแปลเพลงใหม่ของเจนนี่ไหมนะ ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มาละกัน